เจ็ด อันดับภูเขาที่สูงที่สุดในโลก อันดับที่ เจ็ด ยอดเขาเทาลาคีรี ภูเขาที่ตั้งตระหง่านในประเทศเนปาลด้วยความสูง แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เมตร ยอดเขานี้ได้ชื่อว่าเป็นภูเขาสีขาว เพราะปกคลุมไปด้วยหิมะและธารน้ำแข็งขาวโพลนตลอดทั้งปี อันดับที่ หก ยอดเขาโชยู ภูเขาที่ติดกับชายแดนเนปาลและจีน กับความสูง แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เมตร โชยู หรือเทพธิดาสีเทอร์ควอยถือเป็นยอดเขา แปดพัน เมตร ที่ปีนง่ายที่สุดในบรรดาทั้งหมด อันดับที่ ห้า ยอดเขามาคาลู ในประเทศเนปาลอีกครั้งกับความสูง แปดพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมตร มาคาลูโดดเด่นรูปทรงพีระมิดสี่ด้านที่สมบูรณ์แบบและสวยงาม ทำให้เป็นที่จดจำของนักปีนเขาทั่วโลก อันดับที่ สี่ ยอดเขาโลเซ่ เพื่อนบ้านของเอเวอเรสต์ด้วยความสูง แปดพันห้าร้อยสิบหก เมตร โลเซ่ตั้งอยู่บนพรมแดนเนปาลและทิเบต มีความพิเศษตรงหน้าผาทางทิศใต้ที่สูงชันและท้าทายอย่างยิ่ง อันดับที่ สาม ยอดเขากันเจนชุงคา ด้วยความสูง แปดพันห้าร้อยแปดสิบหก เมตร นี่คือยอดเขาที่สูงที่สุดของประเทศอินเดีย และเคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกในอดีต ชื่อของมันหมายถึงขุมทรัพย์ทั้งห้าแห่งหิมะ อันดับที่ สอง ยอดเขา K2 หรือที่รู้จักกันในชื่อภูเขาเถื่อน ยอดเขา K2 มีความสูง แปดพันหกร้อยสิบเอ็ด เมตร ตั้งอยู่พรมแดนปากีสถานและจีน ถึงแม้ความสูงจะเป็นอันดับที่ สอง แต่กลับมีสถิติการเสียชีวิตของนักปีนเขาที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และอันดับที่ หนึ่ง ยอดเขาเอเวอเรสต์ครองตำแหน่งสูงสุดบนพื้นพิภพด้วยความสูง แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมตร หรือเกือบ เก้า กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเล เอเวอเรสต์คือที่สุดของความท้าทาย และเป็นความฝันสูงสุดของนักปีนเขาทุกคนบนโลกใบนี้ คุณอยากลองพิชิตยอดเขาไหนบ้างใน